โอเคครับ ตอนนี้เที่ยงห้าสิบสี่ หลังจากผมทดสอบรันผสมไฟบ้านมาตั้งแต่เที่ยงสิบห้านะครับ โดยประมาณตั้งแต่อัดคลิปวิดีโอจบ อินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่มีความร้อนเลย จะถามว่าอุ่น ก็มันไม่ได้อุ่นแบบอุ่นมากนะครับ มันก็มีความอุ่น ส่วน switching นี่เย็นเจี๊ยบนะครับ แต่หม้อนี่เดือดเลย เดือดหนักเลยนะครับ เกือบชั่วโมง run มานะครับ ตอนแรกว่าจะถึงบ่ายโมงก็เลย โอ้ขี้เกียจแล้วนะครับ น้ำก็เริ่มพองไปแล้วด้วยนะครับ ไดโอดนะครับ ไดโอด bridge ธรรมดา โอ้ยจังนิ้วจิ้มมาเลย ไม่มีเครื่องวัดนะครับ ไม่มีความร้อนนะครับ ไม่ร้อนเลยนะครับ เนี่ยครับ นิ้วแตะอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีความร้อนเลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ก็ไม่ร้อน พัดลมอินเวอร์เตอร์ยังไม่ทำงานเลยตั้งแต่ run ต้มน้ำมาปกติถ้าใช้แบตเตอรี่นี่ พัดลมทำงานแล้วนะครับ น้องความร้อนจากกระแสต่ำที่เข้าแบตเนี่ย ใช้กระแสเยอะแล้วความร้อนเยอะนะครับข้อดีของใช้ไฮโวลต์มาเข้าอินเวอร์เตอร์เก่านะแปลงที่เป็นอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ความร้อนจะน้อยลงเพราะแรงดันมันสูงมานะครับผสมอยู่นะครับ ไฟบ้าน ไฟแผง run มาก็เกือบชั่วโมงแล้วแหละ ถ้าพังเนี่ยผมว่าน่าจะพังนานแล้ว น่าจะตัดหรือร้อนจัดแล้วนะครับ อันนี้ไม่ร้อนเลยนะครับ ตามอุณหภูมิบ้านธรรมดานะครับ เนี่ย อุณหภูมิพื้นครับ อุ่นๆ จะบอกว่าอุ่น อุ่นน้อยกว่ามือถือเราเล่นเนี่ยครับ ประมาณนั้นนะครับไดโอด bridge ก็ไม่ได้ร้อนเลย อันนิ้วแตะจี้ได้อย่างนี้เลยนะครับ ปกติถ้าบล็อกลงแบบนี้จี้แบบนี้ไม่ได้นะ สะดุ้งเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟบ้านลงนะครับ ปึ๊บเอาไฟบ้านลงแล้ว ไฟแผงเพียวๆก็ยังทำงานนะครับ แดดดีๆ นี่ อันนี้เอาไฟบ้านขึ้นนะครับ แล้วก็เอาไฟแผงลง อ่าก็ยังทำงานได้อยู่นะฮะ อินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์คนจนฉบับไฮบริดนะครับ แจ่มมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวปิดเลย เรียบร้อยครับ ดับหมด อืมเอาเปิดไมค์อ่าไฟบ้าน ไฟแผงอ่าเปิดอินเวอร์เตอร์ นี่มาแล้วเนี่ยได้ยินเสียงไหมครับ run ครั้งแรกมันจะฟืดก่อนอ่าแล้วก็หยุดนะครับ เพราะความร้อนในอินเวอร์เตอร์เขาไม่ถึงนะครับ ใช้งานได้ปกติ เกือบชั่วโมงนะ ไม่มีปัญหาเลย ลองไปทำกันดูครับ อินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ฉบับคนจน ไฮบริดแจ่มมาก ขอบคุณครับ